ไปดูรถตู้กันก่อนที่ผมจะรีวิวคันนี้น่าสนใจมาก อันนี้ครับลูกค้าขายเลยครับไม่ต้องประมูลครับเป็นนิสสันนะครับรุ่นอะไรต้น
นิสสันเออร์แวนครับ
ฮะนิสสันเออร์แวนครับลูกค้าป้ายแดงไป search ใน YouTube ได้เลยครับใน Google ได้ครับขายอยู่1.2 ล้านเราขายตอนนี้เลยแค่349,000 net net 349จัดไฟแนนซ์ได้ประมาณ 600,000 ลูกค้าครับถ้าสนใจรถตู้แบบประเภทนี้ ลูกค้าสามารถโอนเงินจองมาเลยครับ 10,000 บาท ถ้าจัดไม่ไฟแนนซ์ไม่ผ่านลูกค้าเอาเงินคืนไปเลยครับลด 100% จะรีวิวตามสภาพนี้เลยคันนี้แบบนี้เลยดูเลย
ตัวรถปี 2013 นะครับ เป็นเครื่องเบนซินนะครับ เป็น
โหรถแม่งสวยอ่ะ
NV 350นะครับ ตัวนี้หน้าเดิมหน้าหลังเดิมไม่มีชนนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ
60,000 กว่าโลโห ตกปีละ 2,000 โลลูกค้าแอร์เย็นแน่นอนลูกค้า เครื่องเงียบ นะครับรถโอนได้เป็นเครื่องเบนซินใช่ไหม
เบนซินฮะคันนี้เคยติดแก๊สมาแล้วถอดแก๊สออก
เคยติดแก๊สถอดแก๊สออก
เคยติดแต่ถอดออกตอนนี้ไม่มีแก๊สนะครับ
จริงๆใช้แก๊สก็ได้นะก็ไม่ได้เสียหายอะไร
ตอนนี้เป็นน้ำมันอยู่นะครับ
เป็นน้ำมันอยู่โอเค
ไม่น้อยฮะไม่แค่60,000 กว่าโล
60,000 โลไม่แท้นะครับ
ครับ ด้านหลังนะครับ เป็นเบาะเดิมนะครับ ไม่ใช่เดิมดิมันเป็นเบาะของโตโยต้าพูดง่ายๆ เป็นเบาะของโตโยต้านะครับ
ครับกระจกไฟฟ้า
มี
central lock พวงมาลัย power
ครับมีอยู่3แถว
รถโอ้โหแม่งสวยว่ะต้นผมแม่ง
นะฮะแถวสุดท้ายไม่มีนะครับ
งงชิบหายเลยราคานี้ เครื่องเท่าไหร่
2,500ครับ
เครื่อง 2,500 ไฟติดนะครับลูกค้าคือไปว่ารถแม่งพร้อมใช้ไฟหน้าติดหมดนะครับกระจกมองข้างทำงานหมดที่ปัดน้ำฝนทำงานหมดรถขับได้ที่เราทำการขายเลยเพราะว่าลูกค้าแข่งขันรถพวกนี้อาจจะมีน้อยเราถึงไม่ทำการประมูลนะครับแต่ถ้าเป็นรถขนาดไซส์แบบไม่เกิน
ครับ
50,000 บาทเราจะทำการประมูลก็รถสวยอ่ะลูกค้าโอนเงินเข้า10,000เข้าสยามอินเตอร์ครับแล้วเดี๋ยวให้แอดมินประสานงานต่อเรื่องจัดไฟแนนซ์นะครับ
ออกไม่ได้
ตามนี้
ครับ
EP นี้ตามนี้เลยนะ
สีไม่ต้องเก็บ
349ไม่ต้องคุยเยอะตามนี้เลยนะครับ
ครับ
จองไป10,000นะครับจัดไฟแนนซ์เดี๋ยวเราจะ